สรุปผลการทดสอบ test drive รถ MotoGP ก่อนเปิดฤดูกาล สองพันยี่สิบหก เมื่อวานที่ Valencia นะครับ ผลปรากฏว่าค่ายที่แรงที่สุดได้แก่ Aprilia และนักขับที่ทำผลงานได้เร็วที่สุดได้แก่ราอูล เฟร์นันเดสจากทีม Trackhouse MotoGP ครับ ซึ่งราอูล เฟร์นันเดสนั้นทำเวลาไปได้ หนึ่ง นาที ยี่สิบเก้าจุดสามเจ็ดสาม นาที สำหรับ สอง นักแข่งที่น่าจับตามองนะครับ และผมเชื่อได้ว่าพี่ๆหลายท่านน่าจะรอดูเวลาของพวกเขาอยู่อย่างบังโตปรักนะครับ ที่ย้ายมาขับให้กับทีม Yamaha Pramac ครับ ก็ในส่วนของบังนะครับทำเวลารั้งอันดับที่ สิบแปด ครับ ถือว่าผลงานหรือฟอร์มสไตล์การขับขี่ที่ผมดูแกก็ค่อนข้างโอเค ปรับตัวได้ไวเลยครับ นักแข่งอีกหนึ่งท่านนะครับ หมายเลข สิบเอ็ด ครับ อย่างเดียโก้โมเรล่าครับ ที่ย้ายมาขับให้กับทีม Honda แอล ซี อาร์ ถือว่าคนนี้ค่อนข้างโอเค สไตล์การขับขี่ดูมีทรงมีแววเหมือนกันนะ ไม่แน่ครับ คนนี้ต้องรอจับตาดูในปี สองพันยี่สิบหก ว่าตัวเขาเองกับรถ Honda จะเป็นอย่างไรครับ